ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Happy Hook หรือ Happy คนเลี้ยงหมูนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นเนาะสำหรับมือใหม่ ใครที่ยังเป็นมือใหม่อยู่ สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลยครับ หลักๆแล้วเกมนี้ที่สำคัญสำคัญเลยนะครับ จะเป็นเหรียญครับ เพชร แล้วก็หมู น้องหมูของเรา หมูนี่ผมแนะนำว่าเป็นขอบม่วงขึ้นไปนะครับ จะดีมากเลย เพราะว่าไอตัวหมูขอบม่วงเนี้ยมันสามารถแปรรูปได้เยอะ น้ำหนักมันก็เยอะ โตไวด้วย นี่ เราก็ต้องขนหมูให้โต ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นโรงงานแปรรูปของเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับ จะแปรรูปได้แค่ช่องนี้ โรงงานแปรรูประดับ1 ส่วนถ้าอัพแล้วจะเป็นระดับ2 ก็สูงสุดได้ช่องนี้ครับ อันนี้ระดับ3 ระดับ4 ตามลำดับเลย ผมลองแปรรูปให้ดู ตัวไหนดี ตัวไหนดี ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้ แปลออกไป นี่ 1 ตัวได้ 300,000 ก็จะใช้เวลา อันนี้คอก เป็นโรงงานแปรรูประดับ4นะครับ จะใช้เวลา 8 ชั่วโมงเนาะ 8 ชั่วโมงแล้วเราก็กดขายตรงนี้ ถ้าเราจะเร่งให้ได้เงินเลยก็กดเสร็จทันทีแล้วก็ใช้เพชรกดครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำนะ มันเปลือง แล้วก็ส่วนอันนี้เลเวลครับ มีผลยังไง มีผลต่อการอัพบ้านเรา อัพโรงงานแปรรูปเราเนี่ย เพราะว่าเราจะอัพเวล2 เวล3 เวล4 อย่างเงี้ยครับ มันต้องมีเลเวลในการมีองค์ประกอบด้วย เวล 20 จะอัพคอก2 ได้ เวล 30 อัพคอก 3 แล้วก็เวล 45 อัพคอก 4 อย่างเงี้ยครับ ในส่วนของร้านค้า ดูร้านค้าก็ได้ อันนี้จะเป็นหน้าเติมเงิน เนี่ยครับ ไอตัวไอเทมพวกเนี้ยมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับคอก แนะนำว่า ซื้อตุนไว้นะ ถ้าสมมติว่าจะอัพคอก1เป็นคอก2 คอก2เป็นคอก3 ส่วนคอก3เป็นคอก4เนี่ย ราคามันจะเท่าเดิมไม่เปลี่ยน เฉพาะไอ้พวกนี้นะที่ใช้เหรียญซื้อ ถ้าใช้เพชรซื้อมันก็ราคาเดิม พวกนี้ ส่วนหมูครับ แนะนำว่าเป็นหมูขอบม่วงขึ้นไปนะครับ ผมแนะนำว่าหาขโมยเพื่อนดีกว่านะ ถ้าเพื่อนๆที่เริ่มเล่นใหม่อ่ะ มันจะได้แค่ขอบขาวถึงขอบเขียวที่สามารถซื้อได้นี่ถึงประมาณ ถ้าเล่นแรกๆน่าจะแค่นี้ คอกเวล1 พอเวล2ก็จะมาสีเขียว คอกเวล3ก็จะสีฟ้า ส่วนคอกเวล4ก็สามารถซื้อหมูสีม่วงได้ ผมแนะนำว่าขโมยเพื่อนดีกว่า แล้วหมูที่ดูเพศนะครับ วิธีดูเพศก็คือนี่ เพศผู้ เพศเมีย ประมาณนี้เนาะ แนะนำว่าตัวผู้อะครับ มันจะโตไว แล้วมันเป็นรายได้เพิ่มของเราด้วย ตรงนี้ เวลามีเพื่อนมาผสมพันธุ์หมูตัวผู้กับเรานะครับ เราก็จะได้เงินนี่มันจะอยู่ตรงข่าวสารฟาร์ม นี่เรา 80,000 แล้วเราทำไงจะได้เงินเยอะๆ ก็จะมีหลักๆก็จะมีแปรรูปครับ หลักๆเลยนะ ที่แบบได้เงินเยอะๆเลยก็จะแปรรูป รองลงมาก็จะเป็นเพื่อนผสมพันธุ์เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆคอกเวล1เวล2อ่ะ เพื่อนๆ นี่ซื้ออันนี้ไว้ ยาเพิ่มพลังหมูระดับต่ำ 2 ขวด มันจะทำให้หมูตัวผู้ผสมพันธุ์ได้ต่อเลย ยกตัวอย่างตัวไหนดี ไม่มีหมูเลย มันจะเร่งให้หมูผสมพันธุ์ได้ต่อเลยอะครับเพื่อนๆ ผมไม่มีหมูเลย แล้วก็ตอนนี้กันยืนเซ่อๆอยู่นี่ชาวไร่ จริงๆผมกดไปแล้วรู้สึกว่ามันจะไม่ทำอะไรเลยนะ มันจะไม่มีผลอะไรเลยหรือเปล่า ผมเข้ามาทีไรหมูก็หิวเหมือนเดิมอะก็สำหรับแมวนะครับ มันจะป้องกัน 100% เลยในการวางยาถ่าย 8 ชั่วโมงนะ 8 ชั่วโมงเลย 100% แต่ผมมองว่ามันเปลืองอะ มันใช้ต้อง 50 เพชร แล้วก็ยาม ช่วยลดโอกาสการถูกขโมยหมูของเรา 20% เป็นเวลา 12 ชั่วโมง ผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยจำเป็นนะ แต่ว่าผมแค่บอกเพื่อนๆไว้ก่อน ส่วนตรงนี้เป็นอันดับแรงกิ้งของเรา อันดับแรงกิ้งจะมาได้ไง มัน 3 องค์ประกอบหลักๆเลยครับ ก็คือการผสมพันธุ์หมู แล้วก็การขโมยหมู การวางยา ถ่ายเพื่อนนะครับ วางยาถ่ายเพื่อน มันจะได้เหรียญอันเนี้ย อย่างละ1 1 1 1 1 แล้วก็ส่วนเวลนี่จะมา จากการแปรรูป การใช้ขวดน้ำยาเนี่ยครับ ใช้ขวดน้ำยาพวกเนี้ย การให้อาหาร ให้ อาหารพิเศษเนี่ยครับ ถ้าหมูหิวแล้วเราให้อาหารมันก็จะได้เลเวลเพิ่ม ถ้าสมมติว่าเราให้ ที่มันใช้เพชรซื้อนะครับ ปึ๊บ มันก็จะได้เลเวลเพิ่มตรงนี้ หมูก็จะน้ำหนักขึ้นไป6โล มันจะมีตรงนี้ครับ มันจะมีขายในร้านค้าใช้เพชรซื้อ แต่ว่าผมมองว่ามันเปลือง แต่ว่าน้ำหนักหมูมันขึ้นเลย มันใช้6เพชร อันนี้3กิโล4เพชร แล้วก็การผสมพันธุ์หมู การผสมพันธุ์หมูเราก็จะได้เลเวล เดี๋ยวผมลองผสมให้ดู หมูผมเตรียม แปรรูปอีกตัว แปร ผสมพันธุ์เนาะ นี่ก็จะมี หมูที่สามารถผสมพันธุ์ได้ครับ เพื่อนๆ มันจะเป็นของ หมูตัวผู้ของ เพื่อนของเพื่อน เรา ผสมตัวไหนดี สมมติว่าตัวนี้แล้วกัน ผสมไปเห็นไหม เลเวลเราก็จะขึ้น ทีนี้หมูแต่ละตัวเนี่ย มันจะใช้เวลาในการคลอด6ชั่วโมง เราก็ใช้น้ำยาเร่งเลย อันนี้เพื่อนๆเล่นแรกๆอาจจะยังไม่มีเงินซื้อเยอะๆนะ เห็นไหม เราก็จะได้เพิ่ม กดผิดตัว นี่เห็นไหม มันได้ขวดละ100นะครับ เพื่อนๆ EXP หมูของเราก็จะออกมาแล้ว ตัวไหนล่ะ อ๋อ ได้หมูนี่ กินยาเยือก <laughs> ได้หมูขอบ ส้มเลยนะครับ โอ้โห ฟุกมากเลย ก็ประมาณนี้ครับ เวลาผสมพันธุ์หมู หมูที่ขโมยได้อะ มันจะเป็นหมูที่เพิ่งคลอดนะครับ เพิ่งคลอดมาแล้วยังมีจุกอยู่ ที่ยังไม่โดนให้อาหารนะเพื่อนๆ จะสามารถขโมยได้ แล้วเราจะไปขโมยจากไหนนี่เลย ขโมยจากเพื่อนของเรา นี่ หมูที่คลอดใหม่อะครับ มันจะขโมยได้ ถ้ายังไม่มีคนให้อาหารนะ ส่วนถ้ามันขโมยได้ มันจะขึ้นรูปมือให้จับตรงนี้ครับ แล้วเราก็คลิก แล้วมันจะขึ้นรูปมือบนหัวหมู แล้วเราก็ลากหมูใส่ในกรง จริงๆมันจะมีกรงอยู่ตรงนี้นะ ถ้ามันมีหมูที่ขโมยได้ในฟาร์ม มันจะมีเสียงดนตรีแบบ ไม่ใช่เสียงดนตรีปกติอะครับ อันนี้มันไม่มีหมูขโมยได้เนาะ แล้วส่วนเพชรเราจะหาจากไหนนี่นะครับ ภารกิจ เราก็มาทำภารกิจเราก็จะได้เพชร นี่เลย ภารกิจมีทั้งพื้นฐานเราก็รายวันเลยนะ เพื่อนๆ เนี่ยครับ ง่ายๆ ทำ5ภารกิจก็จะได้รับ 60 เพชรต่อวัน 60 เพชร แล้วก็ ถ้าเป็นผม ผมจะเอาเพชรมาหมุนตรงนี้นะ Lucky Spin เนี่ย มันจะสุ่มเบอร์เกอร์ เงินยีนพวกนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆดวงดีอาจจะได้หมูทองเลยก็ได้ ยีนอย่างนี้ ถ้าผมจะสุ่มหา ผมจะสุ่มหายีน ผมสุ่มให้เพื่อนๆดู ว่ามันจะได้อะไร มันก็จะสุ่มนะ เพื่อนๆ มันไม่ได้ของดี 100% อย่างนี้ ได้ยีนมา1ขวด คุ้มแล้ว อันนี้ผมถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าได้ยีน อันนี้ก็จะเป็น ยาถ่าย ถือว่าแถมมาแล้วกัน นี่ ทำไมผมถึงบอกว่าคุ้ม เพราะว่าในร้านค้าครับเพื่อนๆ มันราคา 80 เลย แต่เมื่อกี้เราใช้ในการ หมุนสปินแค่ 50 เพชรเอง นี่แหละ ผมวิธีหายีนของผม แล้วก็อะไรอีกล่ะ ส่วนคอกครับ คอกนี้ ถ้าเพื่อนๆเล่นแรกๆ มันจะได้ 6/6 นะ แล้วก็ 12 ได้เป็น 12 ตัว 18 ตัว แล้วก็ 24 ตัว ส่วนถ้าผมเวล 65 เนี่ย ผมสามารถอัพตรงเนี้ย 200 เพชร เพื่อได้อีก 24 ตัว เป็นคอก อีกคอกหนึ่ง เป็น 48 ตัวเลย อ๋อ ไอเทม เดี๋ยวพูดถึงไอเทมมาแล้วกัน สำหรับมือใหม่ บอก อันนี้เป็นน้ำยาเร่งคลอดระดับต่ำนะครับ ก็คือ หมูตัวหนึ่งมัน 6 ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเร่งไปปุ๊บ อันนี้ก็จะเหลือ 3 ชั่วโมง ก็คือครึ่งหนึ่งมันนะครับ เนี่ย 3 ขวดเนี่ยจะเร่งไปครึ่งหนึ่งเลย อันนี้เร่งคลอดก็เร่งไป 3 ชั่วโมง ถ้าเราจะเร่ง 6 ชั่วโมงเราก็ใช้ 2 ขวด อันนี้ ยาเพิ่มพลังหมูก็คือให้หมูตัวผู้เนี่ย ผสมพันธุ์ได้ต่อ ก็คืออันนี้ใช้ 2 ขวดเหมือนกัน อันนี้น้ำยาเร่งโตครับ ก็คือหมูตัวหนึ่งมันใช้เวลาโต 24 ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆกดตัวเนี้ยใส่หมูตัวที่เพิ่งคลอดออกมา มันก็จะโตเลย ใช้ 2 ขวดนะ น้ำยาเพิ่มพลังหมูระดับสูง 10 เพชร ก็คือกดปุ๊บหมูผสมพันธุ์ได้ต่อเลย แต่ผมไม่แนะนำนะ มันเปลืองนี่ ผมแนะนำแค่ 3 ขวดนี้แหละ ที่หลักๆเลยที่ใช้มากๆเลย ขวดนี้เลย ถ้าเพื่อนๆเร่งแรกๆขวดนี้สำคัญอยู่ ถึงคอกระดับ2 เวลาเพื่อนมาผสมพันธุ์หมูเราเนี่ย เรากดตรงนี้2 ขวดอะ แล้วหมูเราผสมพันธุ์ต่อได้เลย ส่วนตัวนี้เร่งคลอดสำคัญสำหรับผมมาก เพราะว่า ถ้ามีหมูใหม่ๆมาเนี่ย ต้องเร่งหาเลย อันนี้ ผมบอกคร่าวๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่แนะนำให้ใช้ ไม่แนะนำให้ซื้อเหมือนกัน เพราะว่ามันเปลืองเพชร 20 เพชรเนี่ย เพราะว่าซื้อตัวเนี้ย 2 ขวดอะ มันคุ้มกว่าใช้เพชรซื้อ อันนี้ก็ระดับสูงคือกดปุ๊บคลอดเลย อันนี้ยาถ่าย ยารักษาโรค ถ้าเพื่อนๆไม่อาบน้ำให้หมูอ่ะ หมูมันจะติดโรค ผมไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงอ่ะ ว่ามันจะติดโรค ประมาณ 12 ชั่วโมงไหม ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างดีครับ อันนี้ผมไม่แม่นเหมือนกัน อันนี้คือยาเพิ่มอายุหมู ก็คือหมูเราอ่ะ มันจะมี อายุอยู่ ถ้าไม่ใช่หมูอมตะที่มันเป็นสีม่วงอ่ะ อันนี้ยาเพิ่ม ยาบำรุงครรภ์ 50 เพชร ก็คือหมูอ่ะจะออกมา2ตัว ต่อการคลอด1ครั้งเลย ปกติเนี่ยหมูมันจะคลอดมาแค่ตัวเดียว ถ้าเพื่อนๆใส่ยาตัวนี้ไปด้วยอ่ะ มันจะคลอดมา2ตัว อันนี้ยาเร่งตัวระดับสูงก็คือกดปุ๊บตัวใหญ่เลย โตเลย 24 ชั่วโมง ส่วนอาหารผมแนะนำเป็นอันนี้นะ คุ้มสุดถ้าใช้ เหรียญซื้อก็คือ มันจะเพิ่ม 6 โล มีผล 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงมันก็จะขึ้น 6 โล นี่ตัวนี้คุ้มสุดไม่ต้องไปเสียดายนะเพื่อนๆ เพราะว่า มันขึ้น 6 โลเนี่ยมันคุ้มต่อการแปรรูปของเรามาก ประมาณนี้ เหลืออะไรอีกอะ เนี่ยถ้าหมูเราหิวใช่ไหมเพื่อนๆเราก็กดให้อาหารนะ มันก็จะได้ EXP ด้วย เพื่อนๆสังเกตนะ เห็นไหม EXP มันก็ขึ้น แล้วเงิน เราก็เก็บได้ด้วยนะ ถ้าหมูของเพื่อนหิวอะ ผมเล่นแรกๆผมก็ไปไล่เก็บของเพื่อนๆแบบนี้แหละ เมื่อก่อนมันยังไม่มีตัว เก็บเหรียญแบบนี้ด้วยซ้ำ นั่งเก็บกันโห เมื่อยเลย เก็บทีละเหรียญ ไม่มีเลย ถ้าหมูมันหิวอะ แล้วเราไปให้อาหาร เราจะ ได้เลเวล แล้วก็นี่ผมแนะนำ สมมติ ผมแนะนำว่าให้ผักกาดนะ มันไม่เปลืองด้วย กดปุ๊บ นี่เห็นไหม ได้อันนี้ เราก็กดเก็บ อันนี้คือเราได้เงินด้วยนะเพื่อนๆ เราก็ได้ทั้งเลเวล ไม่ต้องกลัวมันขาดทุนนะ เพราะว่าเงินที่เราเก็บเนี่ย มันมากกว่าค่าของที่เราซื้อแล้วเราได้ EXP ด้วย เวลเราก็จะเลื่อนไว ส่วนในเรื่องหมู อันนี้จะเป็นหมูตัวเมียขอบม่วง เนี่ยเห็นไหม มันจะมีวันด้วยว่า วันที่มันกำลังจะหมดอายุก็คือเสียชีวิต เนี่ย ตรงเนี้ยเหลืออีก8วันเนี่ยมันจะตาย เราก็แปรรูปก่อนที่มันจะตายนะเพื่อนๆ อันนี้ผมได้ 789 โล เหลือเวลาอีก8วันก็แปรรูปก่อน ส่วนหมูที่มันเป็นสีทอง ไม่ใช่สีทอง มันจะขอบส้มๆ อันนี้จะเป็นทองอร่ามนะ เท่าที่ผมเข้าใจที่ผมเรียกนะ เนี่ย จะเป็นหมูอมตะก็คือไม่มีวันตาย ก็เลี้ยงมันให้มัน โตๆครับ แล้วก็แปรรูป มันก็จะคุ้ม เนี่ยครับ มันใช้เวลา 24 ชั่วโมงในการโตเลยอะ ก็คือถ้าสมมติว่าหมูเพิ่งคลอด แล้วเพื่อนๆขาดช่วงในการให้อาหาร 6 โมงอะ หมูตัวเนี้ยจะขโมยได้อีกรอบหนึ่ง ไม่งงเนาะเพื่อนๆ ก็คือเนี่ย เดี๋ยวมัน 6 ชั่วโมงเนี่ย ถ้าผมไม่ได้ให้อาหารอีกอะ หมูมันอาจจะขโมยได้อีก ผมแนะนำว่าใช้น้ำยาเร่งโตไปเลย นี่ใช้2ขวดแล้วมันก็โตเลย หมูที่เพิ่งคลอดสามารถขโมยได้ 6 ชั่วโมง ถ้าไม่ให้อาหาร หมูที่เพิ่งคลอดก็ขโมยได้อีก ส่วนหมูที่โตเต็มวัยแล้วอะครับ แบบเนี้ย มันจะใช้เวลา 24 ชั่วโมง ถ้าไม่มีคนให้อาหารมันก็จะสามารถขโมยได้เหมือนกัน ขโมยไปนี่ผมรู้สึกว่าน้ำหนักไปด้วยนะ ถ้าที่ผมเห็นในกลุ่มเขา มีการซื้อขายกันอะเนี่ย ถ้าขโมยหมูเต็มวัยไปแล้วอะมันจะน้ำหนักไปด้วยนะ600กว่าโลเลย ส่วนตรงนี้เป็นการจัดแถวก็ไม่ค่อยสำคัญ อันนี้ก็ใส่ว่าจะให้หมูเรียงแถวยังไงเราก็ใส่ คำที่เรานั่นไป อย่าวางยาฉันนะ อะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้หมูม่วงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยากได้หมูตัวไหนอะที่เพื่อนๆไม่มีอะเราก็อยากได้สำหรับมือใหม่นะครับ หมูม่วงเนี่ยสำคัญมากเลยสำหรับการแปรรูปในช่วงต้นๆน่ะ ยังไงกดติดตามแล้วคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าไม่มี เดี๋ยวผมจะ เอาให้ แต่ว่าเพื่อนๆต้องมี เงินมาขโมยหมูม่วงนะ แค่ได้แม่พันธุ์ไปตัวเดียวเนี่ยก็สามารถเล่นได้ตลอดเลย เพราะว่าเวลาลูกมันออกมาถ้ามันเป็นตัวเมียตัวผู้อีกเนี่ย มันก็แปรรูปได้ ผมแนะนำว่าถ้าหมูม่วงเป็นตัวผู้นี่มันจะโตไวนะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้แนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดกระดิ่งด้วยนะ ติ๊ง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  สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย